อ้าวมาแล้วครับกับของเล่นใหม่ของพวกเรา ตัวนี้เป็นเจ้า dinosaur เฮ้ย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 ไอตัวนี้มันแปลกครับมันวิ่งเป็นวงกลมครับเจ้า triceratops มีตัวอื่นด้วยครับเป็นแก๊ง dinosaur เหมือนกัน ตัวนี้วิ่งตรง ตัวอื่นวิ่งเป็นวงกลม มันแปลกเลยอ่ะเจ้า spinosaurus นี่ สายพันธุ์ spinosaurus นี่ตัวนี้เรียกว่า crocodile อืม
Crocodile.
Okay.
เอ้ crocodile ต้นถอยนะครับ Elephant เจอกับอะไร cow
Elephant. Cow.
Okay.
Buffalo
Buffalo.
แล้วก็ dragon มังกร มังกรสองตัว
Crocodile.
โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย